โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้โห เกม ต้องบอกว่ามึงมี part สามด้วยนะ และรอบนี้ครับ นี่ครับ มาสคอตประจำครบรอบ Anniversary ของเกม Dragonball Legends รอบนี้มาแบบ อย่างอลังอ่ะ การ์ดนี่แบบให้เป็นสวยที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะ กับ Super Vegito นะครับ แล้วก็นี่เลยขน ขนแก๊งฟิวชั่น แล้วก็มาจินบูซาก้ามาเพียบนะครับสำหรับ Legend Limited โอเค เรามาดูความสามารถคร่าวๆกันก่อนดีกว่าเรียกว่าดึงดูดผู้เปิดกาชากันบ้างดีกว่านะรอซื้อ การ์ดฟ้ามีรีคิครับ สุ่มจั่วการ์ด แล้วก็มี Blast Armor นะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ทางด้านการ์ดเขียวครับ ก็มีการรีคิครับ ยกเลิกแพ้ธาตุห้าวิ แล้วก็เมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะมีการจั่ว Blast Art ขึ้นมือในใบถัดไปครับ บวก damage เพิ่มขึ้น ลดค่าการใช้ Art Card ลง แล้วก็ต่อ combo กับการ์ดอื่นได้นะครับ Ultimate Skill ครับ บวก damage Ultimate Skill เพิ่มขึ้นนะครับ จากการตัวละครเมื่อเลือดเหลือศูนย์แล้วเด้งขึ้นมานะครับ คือตายทันทีนะครับ แล้วก็มีความสามารถด้านล่าง ถ้าเพื่อนในทีมตายนะ เหมือนจะมีการ buff ยกเลิกการแพ้ธาตุด้วยอีก สาม วินะครับ Main Ability ครับ จั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือ รีเลือด ยี่สิบ ฟื้นฟูคิ ห้าสิบ ครับ คู่ต่อสู้ลด Sustain Damage Cut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเกจหลบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน Strike Damage แรงขึ้นอีกนะ ก็แจ๋วดีเป็นการเจาะเกราะแล้วก็ buff damage ด้วย ความสามารถด้านล่างนะครับ คือการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นมี damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รับ damage น้อยลง ห้าสิบ แล้วก็ลงสนามก็ได้ damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แล้วก็ลด damage ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห และทุกครั้งที่ใช้ Strike Art หรือ Blast Art ก็มีรีคิห้าหน่วยครับ มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะโดน damage แรงขึ้น แล้วก็จะฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครนี้เลือดเหลือศูนย์นะ มี สอง หลอด แล้วก็มี Cover Change Blast นะครับ แล้วก็สามารถต่อ combo กับการ์ดฟ้าหรือการ์ดเขียวได้ ทำการรี Unique Gauge ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ศัตรูใช้ Strike Art หรือ Blast Art นะ เออ เจ๋งดีนะ แล้วทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เนี่ยตีจบ combo ก็จะทำการรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รี Unique Gauge ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีม หนึ่ง วินะครับ เออ มี Unique Gauge ด้วยนี่หว่า ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือการใช้ Strike Art เนี่ยจะลด Unique Gauge ตัวเองลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชนกับเอ่อ Tap Shot แล้วก็ Blast Art คู่ต่อสู้ครับ จะติดแอนิเมชันทำ damage แต่ไม่ถึงตายนะ แล้วก็ อ๋อตัวละครนี้จะมี unique gauge ลดทุกครั้งที่ยืนนิ่งๆในสนามนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเมื่อสลับตัวกลับไป แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้เคาน์เตอร์ได้สำเร็จเนี่ยจะมีการรีคิ บวก strike damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานสองวิโอ้โหแล้วก็ยกเลิก buff cover change พิเศษ โอ้ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับความสามารถคร่าวๆนะอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังไม่เห็นความสามารถหรือแอนิเมชันในเกมจริงๆของมันนั่นเองนะมาเริ่มกันที่ หนึ่งพัน แรกโอ้โหมี สี่พัน นะต้องสารภาพว่า ไม่ได้อุดหนุนเกมนี้มาสักระยะแล้วนะไปเติมแต่ดีโนคุนิ <laughs> เฮ้ย ท้องฟ้าสีฟ้ากับเมฆสีทอง อาจจะปิด job ตั้งแต่พันแรก เพราะเกมสงสารเราละ เสียงหาย ไม่เอาโบลี่ สวยไม่มีโบลี่ และ เฮ้ยวิสหรือโอ้โหเบจิต้า นายมาแล้วสินะ คู่หูฟิวชั่นหน่อยไหม เอ้ยข้างตู้เอ้ยข้างตู้เป็นแต่ตัวดีๆนะผมยังดาวไม่ตัน มีตันแค่เบจิโต้ม่วงตัวเดียว โอเคยังไม่ใช่ครับ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวละครระดับ ultra หรือเปล่า ขอแค่ตัวเดียวพร้อมรีวิวเลยนะ สำหรับตัวละครนี้ สีเหลืองด้วยเป็นสีเหลืองที่ฟิวชั่นยัง ขาดขาดหรือเปล่านะช่วงนี้สีเหลืองมาแรงหลายตัวนะ ทาเปี้ยนอย่างเงี้ยก็เก่งเฮ้ยโอ้ โอ Legend Limited นั่นไงโอ้เกม เบจิโต้ถามจริงล็อกปะเนี่ย บอกเลยว่าเอ้ย โอ้โหหมด หมดหวังคือตัวละครในตู้เนี่ยมีดาวตันตัวเดียวสำหรับ Legend Limited แม่งก็ออกตัวดาวตันนะ เจ๋วจัดมา step สอง การันตี rate คูณสองสำหรับตัวละครระดับ ultra มีจริงหรือเปล่า โหลดนานๆโอ้โหท้องฟ้าเขียวขจีพอร์ตห้าลำและเป็นร่างธรรมดา เข้าไปหน่อยฟรีเซอร์ โอเค และเป็นเลดพูครับดึงไปซูเปอร์ไซย่า ต้านพลังกับเดดบอลของฟิเซอร์แต่ว่าดันทะลุเข้าไป ฟิเซอร์เหมือนจะยังไม่ไหวแล้วแตกออกมาได้การันตี sparking หนึ่งตัว โอเคฟิเซอร์ร่างสองแล้วเป็น อือหือเป็นตัวละครที่กำลังจะเซ็นใครเร็วๆนี้หรือมาแล้ววะ ไม่ได้ติดตามข่าวสารเลยนะเฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ลูกสีฟ้า โอ้โหตัวละครระดับเรียกได้ว่า เข้าเกมมาก็มีอยู่ในเกมแล้วนะสำหรับบาดักตัวนี้ <laughs> จะจัด หมดยังมีแถมไหมเฮ้ย แต่ว่าก็ยังเป็น sparking ธรรมดานะฮะ โอเค โอ้ดาวยังไม่ตันเลยสมแล้วที่เป็นตัวละครระดับตำนาน ดาวตันยากจริงๆมา step สามครับ การันตี sparking หนึ่งตัวนะ step สี่ก็จะกลายเป็น step ฟรีนะ เรามีเพชรน้อยมากๆครับทุกคนตอนนี้ต้องพยายาม ฟาร์มนะ พี วี พี ก็ไม่ได้เล่นเลยนะไม่ได้เพชร season ที่แล้วก็ไม่ได้ เจ๋วจัด ก็เริ่มได้กลับมาเล่นบ่อยขึ้นนะ คือผมไป ดันกิวอีกเกมหนึ่งแล้วแบบทิ้งดราก้อนบอลไปเลย โอเค ยังไงเสมอแบบนี้
行きますよ。
ปึ๊บเป็นทรัง เอ็กซ์ ตี ใหม่มีหรือเปล่าวะไม่ได้ดูไม่น่ามีนะซาบอน
ワクワク。
โกจิตา และเป็นไปคอน <laughs> ไปคอนและกีนิว ตามมาด้วยคุณโดโดเรีย เออหือเซลล่างสองและ ไก่โกกิน โอเค limit break กันไปครับ กี่ดาวเอ่ยโอ้สิบสี่ดาวเต็ม แจ๋วอยู่ มาสเตฟฟี่ เอาว่าอาจจะต้องเข้าเนื้อหน่อยนะสำหรับเกมนี้ ไม่งั้นคลิปมันสั้นไปว่ะเรายัง ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิแอนิเมชันอย่างนี้ ได้อะไรกลับมาเนี่ย ชน แต่ว่าสำหรับ ตัวละครระดับ Ultra Diffusion มีสองตัวแล้วแล้วก็ทำเอามาแก้สิบเจ็ดนะเพราะว่าเป็นคู่ฟ้าเหลือง แก้ได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสีแดงแข็งแกร่งเยอะอยู่เหมือนกันนะ ยู ไอ สิบเจ็ด ที่ทำการสวิตช์ได้เป็นสิบแปดได้อีก ก็ต้องถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นคู่ครับอีกตัวหนึ่งก็ลองดูว่าจะเป็นตัวละครตัด combo อย่างซูเปอร์โกจิต้าหรือว่าหาตัวละคร นอกทีมมาใส่เป็น leader นะเพราะว่าสองตัวนี้ก็ นำได้ดีแล้วนะแต่จะมีตัวนำได้ดีกว่า อือหือเกรซไซยาแมนหนึ่งและสอง พูดถึงเห็นแล้วอยากดู movie โกฮังนะ ได้ข่าวมีร่างใหม่ มา step หนึ่งเดี๋ยวมาอาจจะได้อีกวนอีกสักรอบหนึ่งก็พอแล้วทุกคุณผู้ชม เฮ้ยโหลดนานเฮ้ย หนึ่งพอร์ตกับร่าง blue ถ้าเบจิต้ามาช่วยคือจบเฮ้ยทุกคนสังเกตไหมว่าภาพเกมผมมันแตกๆเอ๊ะหรือว่าผมไปตั้งอะไรหรือเปล่า เนี่ยหน้าโกคูมันก็ทรงผมมัน แตกๆไงไม่รู้อะ โอเคโบลี่ไม่มา เบจิต้าไม่มาอีกต่างหากโกคูฉายเดียวอีกแล้ว เนี่ยแอนิเมชัน หรือว่าลืมตั้งกลับ <laughs> น่าจะลืมตั้งกลับนะเพราะผม ปล่อย เล่นลัส auto ไว้แล้วก็ ไม่อยากเสียแบตเยอะก็เลยตั้งภาพกากไว้หมดเลย ลืมเปลี่ยนนะเล่นมาตั้งนานเพิ่งสังเกตคิดว่าเกมมันปรับอะไรหรือเปล่า โอเคยังไม่ใช่ Legend Limited รอดูว่าจะเป็น Ultra หรือเปล่า เพราะเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้ เอ้ยโอเคของแถม โอ้โหแล้วเป็นบิจิต้าครับ อีกตัวหนึ่งที่ลูกเล่นเยอะ มากนะณยุคนั้น โอเคได้ฟิเซอร์มาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับเพชรหมดแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดันให้ได้อีกสัก หนึ่งรอบแล้วกันให้กลายเป็นสองรอบพอดี มาเรียบร้อย พลังบัตรเครดิตที่แข็งแกร่ง เอาไปสองร้อยบาท พอโอ้ยดราก้อนบอลระเบิด โกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับ ฟรีเซอร์แกจะได้ไหมสถานที่นี้ที่ฉันฝังแกไว้ แต่แกยังมาลุกลานที่โลกแล้วโดนลูกเบจิต้าจัดการไงล่ะ แกโดนชาวไซย่าชั้นต่ำมาจัดการไปถึงสองทีและดันขึ้นต่อเวทีที่สามไหมรอบนี้ เรียบร้อยไปดิ ขอเถอะ คือผมไม่ได้เอามาเป็นทีมหลักแต่ว่าอยากอยากรีวิว น้องๆก็อยากดูใช่ไหมล่ะความแข็งแกร่งของซูเปอร์เบจิโต้ระดับ ultra เอาไปยืนคู่กับโกจิต้าคือแบบโอ้โหเท่ระเบิดใครมีในทีมคือแม่งโคตรเท่เลยเว้ย สักสองตัวให้มันเป็น กี่ดาวแปดดาวอ่ะ คือโคตรเท่โคตรอันตรายแล้วแค่นี้ ไม่เน้นชนะเฮ้ย
私の格好。
โอเคบูมา ตกใจทำไมวะ <laughs> มันต้องสีฟ้านี่วะ หรือว่า ultra ตรงนี้เราจะชวดวะ เพราะตอนนี้ผมมีทุกตัวนะตัวละครระดับ ultra ขาดแค่นายนี่แหละ ครั้ง โอ้โหไม่ดาบไม่ลงมาวะ แล้วเป็นร่างแรกยังมีโอกาสอีกหนึ่งทีคือที่ บาดักก็ไม่มา และโอ้ เกงกิดามะบอลเกงกิ ยัดเข้าไป ตกลาวาไปซับฟรีเซอร์ อืม เฮ้ย โอ้ดิสโบ เสียวว่าผมเสียวมากเลยครบรอบปีหน้าแม่งมีสี่ part <laughs> ปุ๊บเป็นคิดบูครับดาวน่าจะตันไปแล้ว โอ้มาคู่เลยด็อกเตอร์เกโลกับลูกสมุน โอ้แล้วเป็นโกคูร่างคีบตะเกียบนะมันทำมือเหมือนคีบตะเกียบ และเป็นโกคูเด็กเอ้ย โอ้โห มันมีเยอะนะแต่มันไม่ลงเป้าเลยมาครับ step สุดท้ายครับ step ฟรี วัดกันตรงนี้แหละเพราะผมไม่รู้ว่าจะเก็บเพชรได้เต็มเมื่อไหร่นะแต่ว่าถ้าได้ทุกๆ หนึ่งพัน อาจจะมาเปิดครับจนกว่าจะเจอ รอบสุดท้ายแล้ววะขอแอนิเมชันอย่างนี้เมฆสีทองการันตีตัวหน้าตู้ไปหนึ่งและซูเปอร์ไซยาบลู มาหน่อยเถอะเพื่อน คนเขาอยากดูเวียงทิ้งไป และเป็นเลดพู โอกาสสุดท้ายยิง โอ้โหชนะแน่นอนครับมันกระโกนมาขนาดนี้แล้ว เป็นเสียงโกคูที่ไม่ใช่เสียงเบจิต้า และลูกแรกครับแต่ยังมีโอกาสอยู่นะ โอ้โหเรียบร้อย Legend Limited และเป็นบูคิดครับโอเคดาวไม่ตันถือว่า อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซูเปอร์เบจิโต้ม่วง โอเค เหลือตัวนะแถมไหม แบบคนอิจฉาไปเลย อิจฉาตาร้อน หนึ่ง Legend Limited แล้วก็หนึ่งแล้วตัวละครระดับ ultra โอ้ไม่ใช่ละ โอ้โหสองบูเลยครับบูเตี้ยบัวสูง โอเคเรียบร้อย เออหมดแล้วโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้โคตรแห้งโคตรกร่อยอ่ะกร่อยตั้งแต่เปิดได้ซูเปอร์เบจิโต้ดาวตันแล้วเซ็งจัดโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดหลังไมค์นะทีละพันเก็บเพชรได้จะเปิดจนกว่าจะได้นะดูดิ คือการ์ดสวยที่สุดในเกมนะผมยกให้ตัวนี้จริงๆสวยเกินดูฉากซูม ตึงจัด โอเคลากันไปด้วยถ้า ultimate skill ของ Super Vegito Blue แล้วกัน อ๋อ มันเป็นสาย defense เองว่าแล้วทำไมมันเป็นเหมือนกับการรับ damage และ trade แล้วจะเก่งขึ้น ก็ออกแบบมาได้ดีนะสำหรับตัวละครนี้อีกตัวหนึ่งโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบใจสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ และเจอกันนะครับคลิปหน้านะ ถ้าเปิดได้ก็เจอกันแน่นอนสำหรับเบจิโต้ระดับ ultra ความเท่ระดับนี้ ไปนะครับ bye